สวัสดีครับ อยู่กับผมต้าพากินนะครับ วันนี้เรามาสรุปรายได้ขับ GrabFood นะครับ ผมออกประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาครับผมจนถึงเวลาสอง สองทุ่มนะครับ เป็นห้าโมงเช้าจนถึงสองทุ่มนะครับผม ขับได้ประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบกว่าบาทครับผม ผมจะปัดเป็นเจ็ดร้อยหกสิบนะครับ ได้ทิปเป็นสี่สิบบาทครับผม รวมวันนี้รายได้เราแปดร้อยครับผม อ่ะ
Wow.
เรามาสรุปรายได้นะครับ <coughs> วันที่สิบเก้าทับสิบเอ็ดทับสองสอง ค่ากับข้าวไม่มีนะครับ รายได้เราวันนี้น่าจะบวกเป็นเจ็ดร้อยนะครับ ค่าน้ำมันหนึ่งร้อย ทิปสี่สิบ วันนี้อากาศก็แบบโอ้โหแดดมากครับผม ผมก็จะไปแบบเร็วๆนะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวไปนอนพักผ่อนนี่ครับผม อีกพรุ่งนี้ก็เป็นแบบตัดยอดผมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูว่าผมขับสองอาทิตย์ได้กี่บาทครับผม นี่รายได้เราอยู่นี่นะครับ เฮ้ยไม่ใช่สองอาทิตย์ดิ ผมขับไปสิบสามวันครับผมหยุดหนึ่งวัน นี่อยู่นี่นะครับผม น่าจะลายปึ้งอยู่ครับ ก่อนอื่นเราก็เตรียมถุงซิปนะครับผม เหมือนเดิม นี่นะ นี่รายได้ผมกดมาแล้วนะครับ ได้เป็นเงินสดทุกวันนะครับ ผมจะรับเข้าประมาณเจ็ดร้อยนะครับ หนึ่ง สอง อันนี้สองร้อย อันนี้แบงค์ห้าร้อยนะครับ ห้า หก เจ็ด นี่นะครับ ส่วนใครที่แบบทำตามผมก็โอ้ดีใจด้วยนะครับ มันต้องเห็นตังค์ด้วยนะครับ เวลาเราทำงานว่าได้กี่บาทได้กี่บาท ยี่สิบทับสิบเอ็ดทับสองสองบวกเจ็ดร้อยนี่ นี่ครับผมก็สำเร็จไปอีกวันนะครับ ผมขับได้เจ็ดร้อยห้าสิบ ปาดเป็นเจ็ดร้อยหกสิบ บวกสี่สิบ เป็นแปดร้อยนะครับ ลบค่าน้ำมันหนึ่งร้อยจะเหลือเจ็ดร้อยนะครับ ไม่งงเนาะ สำเร็จนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ชีทด้วย วันนี้ต้าพากินก็จะขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ พรุ่งนี้ก็มันเป็นวันอาทิตย์วันตัดยอดแล้วครับ เราก็ต้องลุยใหม่ ฝากเบิ่ง YouTube ต้าร์พากินเนี่ยเนาะครับเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กันฝากกดติดตามเนี่ยเนาะครับเนาะครับ สองเล็กๆน้อยๆต้าร์พากินลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ